แปลกต่างแดน
การตำเครื่องแกงด้วยครกกระเดื่อง ครกกระเดื่องเป็นครกโบราณที่ยุคนี้คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้จัก แต่มีการใช้กันบ้างในชนบท ที่บางทีก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ในเมืองจีนก็มีการใช้ครกประเภทนี้ตามชนบทเหมือนกัน วิธีการใช้ครกกระเดื่องคือ จะวางตำแหน่งครกให้ตรงกับเสาหรือสาก และใช้แรงเหยียบที่ปลายคาน เมื่อใช้แรงเหยียบกดลงไป สากจะยกขึ้น เวลาจะตำสิ่งที่ต้องการก็ยกเท้าลง สากจะตำสิ่งของที่เราต้องการในเบ้าครก แต่การใช้ครกกระเดื่องนี้ นอกจากจะมีคนตำก็ต้องมีคนคอยช่วยกัน ทำหน้าที่เป็นคนกวน หรือพลิกกลับมาให้สากทุบได้ทั่วถึง ครกกระเดื่องส่วนใหญ่จะใช้ตำวัตถุดิบที่มีขนาดแข็ง แต่ก็มีข้อดีคือทำให้วัตถุดิบแหลกละเอียดอย่างนุ่มนวล แต่ข้อเสียคือใช้เวลาและแรงคนมาก และที่น่าเป็นห่วงคือ มือของคนที่คอยกวน ถ้าไม่ระวังตอนที่สากกำลังตำลง อาจจะมีกระแทกมือได้ งานนี้ก็ต้องอาศัยจังหวะความเข้าใจ ทั้งคนตำและคนกวน ไม่อย่างนั้นได้เสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกมากแน่ๆ